ผู้เฮียอะไรเต็มในพวกเฮียนี่ ไอ้เฮียกูมาไวไปวะโดนลุมเละเทะเลย ไอ้เฮียแมวจริงๆกูไม่หยุดเลยหืมไอ้สัตว์ แต่ว่าเลยเปิด พัดลมก่อนไอ้สัตว์ แมวจริงๆกูไม่หยุด เฮียแทงไม่โดน ปล่อยมันไอ้เฮียตีข้างหน้าก่อน เอาพี่ละ โอ้36,000กูไม่ล่วงไอ้สัตว์เบาไป มังกรใส่มันดิเฮียนินเฮียเนี่ย น่าจะตายนะสวย เฮ้ยไม่เห็น เฮียเราจะชนะได้เดี๋ยววะ โอ้ กูว่าเราต้องเน้นค่าแล้ววะ ทำไมเลือดกู41,000เองวะอะไรหายไปวะเนี่ย กูไวกว่าโทษที ไอ้เหี้ยประหลัดเซียน7หมาไปสุ่มมาไป อ๋อมันไม่ได้ระเบิดดีนะเตะกูไม่ตายว่ะตัวเนี้ย มึงเบาไป อ๋อโอเคโอเค เวลหายไปไหนวะช่วงนี้เฮียเซ็งว่ะ เฮ้ยหมายถึงตัวละครเหรอ เฮ้ย ว่าก็ว่าบาปโพดโอ้ยเฮีย40,000กูสั่งไม่ตายเลยนะไอสัตว์โดนสตุซี่ damage เสริมตายเฮีย ทั้งเกียวลงไว้สองตัวยังไง มึงเอานินจาให้กูด้วย เหี้ย skill วิ่งก็หมดเดี๋ยววะไปเข้าไม่ถึงหรอก อุ้ยหมอเต็มเลย เอ้าไอ้เหี้ย มังกรใส่ไม่ได้เมจินนะ โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยมันไปเอามึงหมดเลย มันไปเอามึงหมดเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้สัตว์โดนขึงอยู่ในบ้านนี่เหี้ย แต้มขึ้นเลยวะเหี้ย ข่วยแม่งเมื่อกี้แม่งกูไปคลิกจอหมอไอ้สัตว์ มดงานเลยไม่ตายเลยตายไปตัวเดียว จอเมาส์แม่งหลุดไปนู่นได้ไงวะ กูแก้ให้อะไอ้บอสอะบอสไอพีเอามันอะกูแก้อีก ไอ้เหี้ยกูไล่แทงเป็นลูก กูไล่แทงหมดอะไอ้สัตว์ กูไล่แทงหมดอะไอ้เหี้ยมาดิ โอ้โหเหี้ยกูกด F1 ทำไมมันพิษให้กูวะไอ้เหี้ยเกมสว่าง แต่กูต้องไปสาหันกวางพวกเหี้ยก่อนมั้ง ไอ้เหี้ย กูโดนเตะ41,000ตายว่ะเหี้ยแม่ง โอ้โหกูยังเอาไปได้ เฮ้ยตรงปั้นใหญ่เต็มเลย เล่นฆ่ามันซะ อันแน่ ไม่นะไอสัตว์ไม่นะ โอ้เฮียเมื่อกี้รูปจริงขึ้นนะเฮียกูสึกเกือบละ ตัวไปสองละ โอ้โหโดนตี37,000ตายเฮีย นี่โดนหลายอย่างจัดกว่าจะมาถึงมันเนี่ย คนอื่นมันไม่เอาอะไรกันวะเราลงกันอยู่สองคนเหรอวะ 80,000เฮีย
มาเยอะไหม เข้ามาเยอะไหม
เยอะนะไม่มาโหยธรรมะเพียบเลยวันเนี้ย
มาไม่ทันต้องกลับ
ธรรมะบู10ตัวไอ้เฮียเยอะเยอะจัด
ดีดี
ถอนเฮีย ไม่มี หมดหมดไอสัตว์หมดหมดไอเฮียหมด ต่างคนตามหลกหลีกเสมอกัง1-1แป๊บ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 โอ้โหโอ้โหเฮีย อืม ที่จังหวะที่เรียกหมอนะเป็นจังหวะที่กูโดนลุมแบบ3-4ตัวตลอดเลยวะที่จังหวะดีจัด ไอ้ตุ๊ด กูพี่ได้ละที่เหลือฝากด้วย ไอ้เหี้ยกูติดสามเหลืองมาไอ้เหี้ยกูโดนดาบทุบเป็นลูกเลยครับ ต้องใส่ดูคลิปต้องใส่ดูคลิปกูเยอะ
วันนี้แม่งตอน5 โมงแม่งคุยชวนคุยชิบหาย <laughs> ชวนในแปลงคุยแปลงก็จะไปตอบให้คะแนนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
ก็ ไม่กู
โอเคโอเค
อ้าวไอ้เหี้ย เพราะว่ากูวิ่งเข้ามาฆ่าหมอไอ้ แล้วฮันกวางโอ้ คือมันมีฮันกวางสองคนเว้ยฮันกวางอ่ะมันวิ่งเข้ามาแบบไอ้เหี้ยทวินแคมกูซ้ายขวา แต่ว่ากูสวนก่อนไง แม่งแจกแต้มกูไอ้เหี้ย เนี่ยอย่างไอ้เหี้ยนี่เป็นต้นไป 64,000โหหมดงาน หมดงาน อือหือ เหี้ยหมดงานสามตัวเมื่อกี้กูไม่ได้สักตัว น้าแม่งมัวแต่ไปถ่ายจีนี่ให้คนอื่นดูอยู่ดิเหี้ย เหี้ยเซ็งว่ะแม่งแทงหมัดไม่ตายเหี้ยแทงหมัดไม่ระเบิดดีนะเว้ย ไอ้พวกฮันกวางทั้งหลายเนี่ยมาละมาละมาละ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเสือกมาพร้อม แม่งเสือกมาพร้อมหมัดไอ้เหี้ย ไม่มันตีไวกว่าเฉยๆโอ้โห กูแม่งพิษเมื่อไป17,000ด้วยแล้วกูเห็นว่ามันน่าจะตายเสือกประมาทไอ้เหี้ย
วาวาเกมเมอร์
เหี้ย20,000ไม่ตาย
ลูกๆตายนะคะเป็นคนให้ได้ก่อนนะคะ เลวโดยเฉพาะทำ
ตุ๊ซี่ตีกูดิเรียบร้อยตาไปแสนเหี้ย ใครทักมาวะ ไม่มีใครมาฆ่ากูเลยมาแล้วตุ๊ซี่มาอีกรอบรอบที่สาม ขอบคุณมากตุ๊ซี่ ไอ้เหี้ย แม่งวรสิทธิ์เหงาไอ้สัส
ถึงนะคะว่าสถาน Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
ไวกว่าโอ้ หมอผมฮิวหรือบูก็ได้ครับแตงโมแต่ว่า ไอ้เหี้ยโนโฮมึงเอาหน่อยดิ ไล่ลำต่อเนื่องไอ้สัตว์ขอโทษกูไล่ลำต่อเนื่องไอ้เหี้ย โอ้โหหมออยู่ข้างหน้า10 กว่าตัว กูตายโดนไอ้เหี้ยโพโลไอ้เหี้ยโบกไอ้สัตว์เอ้ย อ้าวตายตายหมดเลยเอ้าเอ้าเอ้ากูรอดเอ้า เอ้ากูรอดเอ้าเอ้า อื้อหือกูแม่งเอ้ยขี้หัวหันกวางล้อในสัตว์ กูขอสหายหน่อยได้ปะขอปึ๊ดหนึ่งขอปึ๊ดหนึ่งอะ ปึ๊ดเดียว ถึง100ไหมวะเหี้ย ต้องตีหมอวะถึง100แน่ เอาไป140,000ไวกว่าว่ะโทษทีไอ้น้อง ไอ้เหี้ยมือไวกว่า โทษทีไวกว่า ไอ้เหี้ยวิ่งหมดไอ้สัตว์กูเลี้ยวกลับก็ได้มามึงอะมา <laughs> ไอ้เหี้ย เหี้ยนาทีที่29เครื่องกูช็อตว่ะ อืม อืมความจริงควรจะได้สัก20ตัว ไอ้สัตว์กูไม่ตีมึงมึงวิ่งไล่กูจากข้างนอกมาเลยเหรอฮะไอ้เหี้ย อืม มาเกิดมาไอ้สัตว์เร็วเกิดมาตุซี่เร็ว เกิดมา เกิดมา เกิดมาเกิดมาอีก อือหือไอ้เหี้ย รอจบก่อนไอ้สัตว์ไม่งั้นโดนกูมึงอ่ะไอ้เหี้ย แม่ง ช่วงเวลาความสนุกไงมักผ่านไปไวเสมอ น่าคิด